สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆหรือว่า สามห้าสอง นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆนะครับผมท่านใดเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดนะครับผมปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันนะครับพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ที่ดูแล้วชอบนะครับผมที่ดูแล้วถูกใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมนะครับในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจเป็นอันดับแรกนะครับผมขั้นตอนถัดมานะครับผมให้จดเป็นหมายเลของค์พระนะครับที่ถูกใจไว้นะครับผมและขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกไว้อยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมสามขั้นตอนนะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับผมโทรมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมเช่าบูชาไปแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นนะครับนี่นะครับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผม เป็นชุดสี่องค์แบบนี้เลยนะครับผมในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมออกมานะครับให้พี่ๆได้รับชมกันแต่ละองค์กันนะครับผมทั้งหมดจะมีสี่องค์นะครับพี่ๆสี่องค์สี่เนื้อเลยนะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับผม ถ้าใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมจดเป็นหมายเลขนะครับผมแล้วก็ตามท้ายนะครับผมด้วย อี พี นะครับผมแล้วก็โทรมาบอกผมก็ได้นะครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมสำหรับชุดฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับชุดสี่องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ชุดสี่องค์สี่เนื้อแบบนี้เลยนะครับผมนี่จะเป็นองค์แรกในชุดนะครับผม อันนี้จะเป็นองค์ถัดมานะครับ มีนะครับ จะเป็นของหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่ปลุกเสกนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ก็จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะครับผมแล้วก็นำไปปลุกเสกที่วัดเอ่อวัดละหารไร่ต่อนะครับโดยหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผม สำหรับเอ่อพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมเนี่ยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองสังเกตกันดูได้นะครับผมถ้าหากว่าจะเป็นพิธีใหญ่นะครับผมจะไม่มีต่อโค้ดนะครับผมตรงฐานตรงนี้นะครับผมตรง นี้นะครับแล้วก็จะไม่มีต่อโค้ดตรงด้านบนนี้นะครับผม ถ้าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับผมจะมีต่อโค้ดนะครับ ทั้งหมดสี่องค์สี่เนื้อเลยนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับ เช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมได้รับพระองค์นั้นแน่นอนนะครับผม ราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สามนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับอันนี้เป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผม จะมีทั้งหมดสี่องค์สี่เนื้อเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ชุดฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผม หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปลุกเสกนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดเช่าบูชาไปก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกนะครับหลวงปู่แหวนนะครับผมสุจินะ โนนะครับผมนี่นะครับสุจินะโนนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ เป็นรุ่นหอหอหอครับผมหอหนึ่งนะครับอันนี้ต้องถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอ๋อเป็นรุ่นทอหนึ่งนะครับผม หลวงปู่แหวนนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมไม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับพี่ๆเป็นองค์แรกที่ผมได้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมลงมาหลายๆ อี พี นี้นะครับผมองค์นี้เป็นองค์แรกเลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเหรียญปู่แหวนนะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมวัดดอยแม่ปังนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่แหวนทอหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขสองใน อี พี นี้นะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงปู่ดูนะครับผมเนี่ยนะครับพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสะแกนะครับผม นี่นะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับ วัดสะแกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่ดูปฏิบัติธรรมนะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้แล้วนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ หมายเลขสามนะครับที่ติดอยู่นี่เหมือนจะเป็นแป้งเจิมนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมนี่นะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมปัญโยนะครับผมปีสองห้าสองสี่นะครับ วัดสะแกนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ หน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมผิวเดิมๆนะครับตรงนี้เป็นแป้งเจิมนะครับพี่ๆ ใต้ฐานนะครับผมนะครับจะมีรอยจานนะครับ สวยสดงดงามครับผมราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมหมายเลขที่สามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะขอขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ อันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับปิดตามหาลาภนะครับผม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมปีพศสองห้าหนึ่งสามนะครับ มาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นปิดตามหาลาภองค์ใหญ่เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขสี่นี้นะครับผมปิดตามหาลาภองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันนะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับผมผิวนี้งดงามมากๆนะครับผมสำหรับ ปิดตามหาลาภนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นรายการหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ส สองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดศิวรีนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปลุกเสกสามไตรมาสนะครับผมในชุดนี้จะมีทั้งหมดสองพิมพ์เลยนะครับพี่ๆสองพิมพ์สององค์แบบนี้เลยนะครับผมสภาพอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับผมเป็นศิวลีหลังยันนะนะครับ ชุดนี้นะครับผมชุดสององค์แบ่งปันให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมเป็นหลังยันนะนะครับผมองค์แรกนะครับ ชุดนี้จะมีสององค์สองนี่นะครับ สององค์สองพิมพ์นะครับผม อันนี้องค์ถัดมาก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์หลังยันตรีนะครับพี่ๆหลังยันตรีนะครับเมื่อกี้หลังยันนะนะครับผม สภาพผมก็ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นานแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับถ้าหากว่ามือไปชนกล้องอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมวันนี้เป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขหกแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับนี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่หกนะครับเป็นประทับตรากรรมการด้านหลังด้วยนะครับผมจะพิเศษกว่าองค์ธรรมดานะครับแล้วก็จะมีจีวรของหลวงพ่อนะครับผมติดอยู่ด้วยนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ประทับตรากรรมการนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมหมายเลขเจ็ดนี่จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมวัดระฆังโคสิตารามนะครับ นี่นะครับผม มีประทับตราวัดระฆังด้านหลังนะครับรายการหมายเลขที่เจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม เป็นพระฉลองอายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับผมสมเด็จพุทธคจารย์โตนะครับผมพรหมรังสีนะครับณวัดระฆังโคสิตารามนะครับผมวัดที่แรกเริ่มในการ สร้างสมเด็จนะครับพี่ๆครบหนึ่งร้อยปีทางวัดก็ทำการสร้างนะครับผมเป็นที่ระลึกมานะครับ นี่นะครับผมจะประทับตราวัดระฆังอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับมีจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขแปดนะครับผมหมายเลขที่แปดนี้นะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆใน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพก็มีให้รับชมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผมหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หกนะครับผม สวยๆเดิมๆครับ รายการหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อคล้ายนะครับผมวัดสวนขันนะครับผมรุ่นที่หนึ่งนะครับผมเหรียญพ่อคล้ายนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญพ่อคล้ายนะครับผมวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญสวยเดิมมากนะครับพี่ๆกับรายการนี้นะครับผมสำหรับเหรียญพ่อคล้ายนะครับ พยายามลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผมเพื่อให้ พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ เก้าแล้วนะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม เหรียญถือว่าสวยเดิมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสมบูรณ์นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมเป็นประเภทนะครับพระเบญจภาคีนะครับผมที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับ รายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สวยงดงามนะครับผม นี่นะครับผม เมื่อกี้นะครับผมเป็นองค์นั้นผมจะปิดไปแล้วนะครับผมพอดีผมหยิบมาผิดนะครับ ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นองค์นี้ให้แทนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับผมพอดีผมมีสององค์นะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมหมายเลขสิบนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระสมเด็จหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่สี่สิบสองนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมหมายเลขนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิราชนั่นเองนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อายุแปดสิบสองปีนะครับผม เหรียญรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเสียนโตนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสียนโตนะครับผมหลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผมพศนะครับผมสองพันห้าร้อยนะครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือว่าอาจารย์ทิมนั่นเองนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางปีสองห้าหนึ่งสองนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ วัดอุดมคงอ่าคงคา นี่นะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อผางนะครับผมนี่ผมก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม บ้านนี้ที่ผมไปเช่าบูชามาก็มี องค์พระที่ผมไม่เคยเห็นนะครับผมอยู่เยอะเลยนะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อผางรายการนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นเหนือดวงนะครับผม เหนือดวงรุ่นแรกนะครับพี่ๆปีหกสองนะครับรายการนี้นะครับผมเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดสอสลาลอลิงตรงนี้นะครับผมนี่นะครับคมชัดเลยนะครับผม ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมเห็นไหมครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมอายุ เจ็ดสิบห้าปีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเหมือนกันนะครับนี่นะครับผมองค์นี้ครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับผม นี่นะครับบารมีสิริจันโทนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ศิลาองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผม นี่นะครับ จะเป็นต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมเป็นรูปสังนะครับ บารมีสิริจันโทนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขสองแปดนะครับพี่ๆ พิธีพุทธาภิเษกเสาห้านะครับผมพศสองพันห้าร้อย หกสิบ หกสิบห้านะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นปั๊มเงินปั๊มทองนะครับผมบารมีสิริจันโทนะครับหมายเลขถัดมาเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับผมมันจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเกสรนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมเกสรนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้เลยนะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดนะครับผมใบหูคมชัดนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นที่ระลึกนะครับผมหนึ่งร้อยปีนะครับ นี่นะครับผมพระอาจารย์มั่นนะครับผม วัดป่าสุ ทราวาสนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ เป็นจังหวัดสกลนครนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมเป็นที่ระลึกหนึ่งร้อยปีนะครับผมพระอาจารย์มั่นนะครับ ท่านน่าจะเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับผมนี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผม นี่นะครับ ถ้าหากว่าพูดผิดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าเหรียญของท่านนะครับผมคล้ายกับพระอาจารย์ฟั่นด้วยนะครับ นี่นะครับผมพระอาจารย์มั่นนะครับผม ภูริทัตโตนะครับ รายการหมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนื่องในวาระโอกาสนะครับผมชนมายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับ สวยสดงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้ครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ สิบเจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมธนาคารศรีนครนะครับผมของหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับผมเหรียญธนาคารศรีนครหมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับ วัดสระแก้วนะครับผมในเมืองนครราชสีมานะครับ หลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผม นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ ธนาคารศรีนครนะครับผมพศสองห้าสองหนึ่งนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อคูณนะครับผมรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผมรายการหมายเลขที่สิบเก้าองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆนี่นะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับผมปาริสุทโธนะครับมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม วัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีปีพศสองห้าหนึ่งเก้านะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อสุดนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับผมวัดกาหลงนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพระครูสมุทรนะครับผมธรรมสุนทรนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษหลวงพ่อสุดนะครับ ลาภผลภูลทวีนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผมในราคาห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผม รุ่นไตรมาสห้าเก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงลงยานะครับผมพิเศษนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญไตรมาสห้าเก้าเก้าห้าหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับ เนื้อทองแดงลงยานะครับผมนี่นะครับหน้าหลวงพ่อชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญองค์นี้ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆถ้าเทียบกับเนื้อทองแดงธรรมดานะครับ ลงยานี่สวยมากนะครับผมไตรมาสห้าเก้านะครับผมต่อโค้ดนะครับหกหนึ่งสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมถ้าใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมองค์นี้จะเป็น สมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมเปลวเพลิงนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขนะครับผมที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ จะเป็นสมเด็จนะครับผมผงน้ำมันนะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับผมสมเด็จผงน้ำมันนะครับ พระสมเด็จหลังศรีวลีนะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับสมเด็จผงน้ำมันหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ด้านหลังจะเป็นพระศรีวลีนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับผมพระศิวลีนะครับ สวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผม ราคาแบ่งปัน ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าในถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับผมสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจหลากหลายรายการนะครับผมมีราคาพิเศษให้นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับไว้ อี พี หน้านะครับผมเรามาพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ